ได้ฤกษ์งามยามดี นี่ไม้กวาด อันนี้ต่อเองนะ ต่อเอง ทีแรกมันหัก มันหักไปก่อน ไอ้ พี วี ซี น่ะ ก็เลยต่อด้ามยาว ไอ้คา ไอ้ไม้ไผ่ที่เอาไว้ทำค้างอ่ะ ข้างหน้า ข้างล่างรดน้ำต้นไม้เรียบร้อยละ เนี่ย ทีแรกว่าจะ อ่า จะดึงออก ก็ยังไม่ดึง เพราะว่าอยากให้ก้านมันแห้ง วันนี้ละมั้ง วันนี้จะได้จัดการ เนี่ย ไอ้เถาของใบยะนางเนี่ย เอาขึ้นไปข้างบนก่อน <coughs> นี่ อันนี้มันร่วงนะ เนี่ย มะม่วงอ่ะ ร่วงจากข้างบน ข้างบน เอามาก็เอามาเฉาะให้ มันก็แก่อยู่แค่เนี้ย พอมันอยู่ในบนต้นนะ มันก็เฉาะกินเองอะ ไม่ต้องขออนุญาตแล้ววันเนี้ย ไม่ต้องขออนุญาตละ ในข้างบ้านเขาทำพื้น น่าจะเป็นรอบที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ ทำให้เขาไม่ดีอ่ะ เอาไม้กวาดขึ้นมาด้วยเพราะว่าจะ เอ๊ะ จะกวาด ไอ้วิจ๋า ลานพักใจ วิจ๋า อาบแดดนะ อาบแดดน่ะ ฮะ วิจ๋า อาบแดด โอ้ มะม่วงร่วง เอ้า ตกลงมันลูกไม่ใหญ่หรือไง เพราะรุ่นหลังนี่มัน นั่น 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 เพื่อนลุกเลย เออ ออกยันซะแบบ น่ะ เห็นไหม จะถูหลังคาอีกแล้ววันนี้จะกวาดหลังคาซะหน่อย อือฮึ เอาไม้กวาดขึ้นมาด้วยวันนี้ นี่ เพราะว่าต้อง ต้องกวาดหน่อย นี่ เสริมก้าน ก็ดีไปอีกอย่าง ต้องความความสะอาดหน่อย มันทิ้งดิ่งอ่ะ โอ้โห โตเบ้อเร่อละ ใหญ่มากเลย ร่วงทีดังปุ้ง เฮ้ย เต็มเลย เฮ้ย โตแล้วอ่ะ เฮ้ย นี่ไง นี่ไง ลูกอย่างเงี้ยมันจะทิ้งอ่ะ พอมันทิ้งเนี่ยมันร่วงลงหลังคาน่ะ เนี่ย เพราะว่าไอ้มันเยอะเกินไปอ่ะ ลงหลังคามันก็ดังเนี่ย สาธิต สาธิต อันนี้แค่กิ้งนะ แค่กิ้งนะ อันนี้ อุ้ย นั่น นี่แม่ อีแม่ฉันจะบ่นอีก คนทำความสะอาดข้างบ้านเขายังไม่เห็นนะ ถ้าเห็นฉันขึ้นหลังคาเมื่อไหร่เขาก็ขอขอฉันกินมะม่วงเลยนะ <laughs> โหมันเป็นยาง ก็ดีไปอีกอย่าง เห็นไหมมีด้ามยาว เห็นไหม ออกเต็มก็จะเป็นอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ดีละ เนี่ยพอลมพัดมาเมื่อวานน่าจะลมพัด แล้วเธอก็จะช้ำ พวกนี้ก็ยังไม่ออก โอ้โหเต็มไปหมดเลย แม่ฉันบ่น แม่ฉันบ่นตายเลย ลูกขนาดเนี้ย มันทิ้งดิ่ง คุณเอ้ย เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ไปแล้ว ฉันสาธิตให้แล้ว <laughs> ฉันสาธิตให้แล้ว ฉันยังต้องขึ้นมากวาดหน่อย คนข้างล่างก็มองฉันใหญ่เลยเข้ามาทำงาน วันอาทิตย์ก็มา <laughs> แทนที่จะเป็นวันที่ฉันพักผ่อน <laughs> เธอก็จะทำทุกวันเลย ปีกว่าๆสองปีแล้วมั้ง <laughs> สร้างบ้านแล้วทำบ้านเสร็จก่อน ต่อมาก็หน้าบ้านฉัน ทำอีก <laughs> ฉันนี่ก็อึ้งไปนิดหน่อย เออ ดูดิเดี๋ยวมันก็จะ โหฉันจะตั้งได้ไหมเนี่ย ต้องเอาตีนจับไว้ <laughs> การยาว เป็นปัญหาใหญ่เลยนะเนี่ย เยอะมากเลยทีเนี้ยออกออกมันพวงหนึ่งเยอะใช่ไหมลูกมันก็จะเล็ก โห ถึงว่าเด็ก เธอ เธอ นี่ ก็ยังไม่หมด นี่มันทิ้งลูกอ่ะ นี่มันก็ทิ้งลูกอ่ะอ่ะ โอ้ย อุ๊ยอุ๊ย โอ้ยมันยังไม่แก่น่ะ ดูสิ ไอ้แมลงวันทองมันเจาะแล้วอ่ะ มันมาฝังแล้วฝังตัวแล้วอ่ะ โห อันนี้จัดแล้วอะ ฉันไม่ได้เอาถุงอะไรมาเลย โอ้ย เดี๋ยวพึ่งเลย โอ้ยมะกรูด ดูมันออก สุดยอดเลย โอ้ เนี่ยเนี่ยดูดูโอ้ยทิ้งลูกเลยมือจับ โอ้ยมือจับแล้วทิ้งลูกเลย โอ้โหเต็ม อันนี้ออกใบอีกแล้ว นี่ดูไอ้ที่เป็นเม็ดก็มีแล้ว เออโอ้โห โอ้โหเต็มไปหมดเลย ไอ้ที่เป็นลูกเป็นลูกก็มีแล้ว เป็นดอกก็ยังมีทยอยมาอีก นะลูกนั้นมันกินแล้ว โอ้ยเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อือหือ มีอยู่สองลูกไปไหนแล้ว น่าจะร่วงไปลูกหนึ่งแล้วนะ น่าจะร่วงไปหมดแล้ว เอ้ยได้ไหมเนี่ย โหลูกก็มี ดอกก็ออก ยังไม่แก่ เออ ถูกใจแม่ฉันเลย เก็บเก็บเก็บกิน บางทีก็กินมะนาวบีบใส่น้ำน้ำผึ้ง โอ้โห อันนี้ดอกคราวที่แล้วเป็นลูกหมดแล้วโอ้โห เธอเอ้ย โอ้โหเอ้ย โอ้โห โอ้โห เฮ้ย มีหยังวะ <laughs> มีหยังวะ นกหนูตื่นหมด โอ้โหอะไรเกิดขึ้น เอ้าบ้านหลังนี้เหรอ มีอะไรอ่ะ เฮ้ย ฉันไม่รู้ไม่ชี้นะ เดี๋ยวต้องรีบกวาดก่อน พวกนี้ก็จะร่วง มันก็จะแอบอยู่ข้างในต้น เห็นไหมพอไอ้ลูกหนึ่งเน่าใช่ไหมมันก็จะทิ้งรอยแผลไว้อย่างเงี้ย ลูกเบลเลอร์เลย เสียดายทุกทีมันออกประมาณตุลาน่ะ พอตุลาใช่ไหมมะม่วงมันไม่ค่อยได้ออกอ่ะ มะม่วงไม่ได้ มะม่วงอื่นไม่ได้ออกไงเวลาเราขายมันก็เป็นราคา เดี๋ยวนี้เหรอเยอะแยะไปหมดเลย ถูกๆด้วย ก็ไม่ได้ถูกมากนะ อือหือ ไม่ติดสักก็ดีมั้ง <laughs> นี่มันก็จะทิ้งอย่างนี้ เราก็รีบเด็ดซะก่อน มันก็ไม่ออกอ่ะ จ้า ไปหอดใส จ้า นะ เป็นยางอ่ะ เห็นไหมเวลาเขาทำหลังคาน่ะเขายิงผิดอ่ะ เขาน่าเขาน่าจะยิงตัวนี้ก่อนมันพลาด เห็นไหมมันไม่ได้แนว เขาจะไม่ถอดออกนะเขาก็จะยิงเพิ่มเลยซ้ำไปเลย ไม่กวาดยาว ก็ดีอย่างนี้แหละ เยอะเลย หนาด้วยอ่ะ อืม อุ้ยอุ้ยอุ้ย ดู ตายละ ร่วงอ่ะ เนี่ยเห็นไหมเป็นยาง เป็นยาง ทำให้มะม่วงไม่ติด ไม่ต้องลอดเข้าไป กว่า ลานพักใจ ใจอยากเอาน้ำมาล้างนะ แต่มันน้ำมันขึ้นสูงไม่ได้ มันจะเบา น้องฉันจะมาลันลา นี่นี่นี่ใครแอบนอนก็ไม่รู้ ต้องแอบนอนแนวเนี้ย มันต้องคอยทำความสะอาดอะนะ แต่ทุกปีก็ไม่เคยขึ้นมากวาดหรอกนะ แต่ปีนี้มันแบบว่าเรากวาดข้างล่างแล้วมันไม่หมดสักทีอะ ลมพัดทีมันก็จะปลิว ค่อยๆปลิวลง อืม ทางนี้เพิ่งออก ช่อ ทางหน้าทางนู้นโซนนู้น ออกแล้วติดแล้ว แต่ว่าโซนนี้ออกก่อน โซนนี้ออกก่อน แล้วก็โซนหน้าบ้าน แล้วก็โซนนี้ แล้วข้างบนอีกนิดหน่อย ออกข้างในเนี่ย ดู นี่ มีติดลูกแล้วมั้ง นี่ ติดลูกก็ดี ไม่ติดแล้วล่ะ มันก็ขึ้นสะดวกลงสะดวกอะนะ ถ้าทำไว้อะ เหมือนในพวกที่ทำติดโซล่าน่ะ ไม่ใช่ติดแล้วก็ใช้ได้ตลอดนะ คือแบบมันต้องคอยดูแลรักษาน่ะ อืม มันต้องคอยดูแลรักษา หมั่นทำความสะอาดแผง เออ บ้านฝั่งตรงข้ามก็ติดโซล่า เคยเห็น เคยเห็นเขามาติด มีแต่คนมอง แค่ขึ้นมากวาดหลังคาแค่นี้ <laughs> แค่ขึ้นมากวาดหลังคาแค่นี้ เออ แสดงว่าตรงนี้ร่วงสุด มันจะออกก่อนเหรอ ถ้ามันแอบออกมันจะลูกใหญ่ๆมากเลยนะ กวาดให้เป็นแนว ไอ้ทางทางมะพร้าวอ่อนอ่ะก็ดีนะ แบบเนี้ย เออไม่ ไม่อยู่อ่ะ อืมต้องเอามือที่สามจับ <laughs> ต้องเอามือที่สามจับ จะได้สะอาดหน่อย กวาดไปถึงนู่นเลย แล้วค่อยเดินไป โหเยอะนะเนี่ย เป็นหลังคากระเบื้องนี่ติดเลยนะ เดินเตาะแตะเตาะแตะ จ้า ได้อยู่ ได้อยู่ ต้องรู้แนว ถ้าถ้าแนวต้นมะม่วงอะปุ๊บ มันก็จะไปลงมะม่วงทับทิมที่เราวางแขวนไว้อย่าง ค่อยๆหน่อยเบาๆ อันนี้ลงตะกร้า แต่ในตะกร้าไม่มีอะไร โอ้ย เออ เอาซะ โอ้ย นี่แหละ ต้นกำเนิดฝุ่น พี เอ็ม ผสมรวมกัน เวลามันปลิวมันแห้งใช่ไหมมันก็ฟุ้งในอากาศ เหมือนหน้าบ้านก็เหมือนกัน ทีแรกมันเป็นฝุ่นใช่ไหม แล้วทีเนี้ย เราก็ เราก็กวาด กวาดล้างดีขึ้น ในบ้านไม่ค่อย ในบ้านไม่ค่อยมีฝุ่นเท่าไหร่ อื้อหือ เกือบแยงตา โอ้โห ดู เกือบแยงตาซะแล้ว โหยนั่นก็มี นี่ โอ้โห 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 ไม่แต่เกือบทุกยอดเลยนะ ขนาดมันอยู่ในร่มนะ ดูสิทุกคน ปีที่แล้วอะ ช่วง เอ่อ จำได้เลย เอ่อ ปีที่แล้วกุมมกรา เออ ปีที่แล้วออกมกรา มกรา ออกดอก สองช่อ สองช่อ ช่อนี้ แล้วก็ช่อนี้ ที่มันออกดอกนะ ไอ้ช่อนี้มัน มันแตก มันแตกเป็นสองยอด อือหือ อือหือ โหย ถ้าฝนมาทีนึงนะ โอ้โห เนี่ย กวาดไม่หมดสักทีเลย ข้างล่างอ่ะ เออ เอาขึ้นมาแล้วจะดีขึ้น <laughs> อุ๊ย ตายแล้ว โดน อุ๊ย ร่วงหมดเลย โอ้โห อือหือ เสียดาย ร่วงเลย โอ้ย โต ตุย ตุย ดูเสียดาย อือหือ นี่ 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 อ่ะ พอละ สุดมือละ โอ้ย บรรยากาศข้างล่าง น่าจะอีกนานอะ ไอ้ลูกที่มัน ช่อนี้ ทางนู้นกินเกือบหมดละ ไอ้ลอกอะนะ ล่าสุดเห็นเปลือกทางเนี้ยร่วง วันก่อนก็สอยไว้แล้วนะ ไม่คิดไม่ฝัน อือหือ แม่เขาบอกว่าออกสองช่อไหนอีก จะบอกช่อมะม่วงเห็นอีกนะ อืม เอ๊ะ ทำไงดี มันร่วง โอ้ย คืนนี้น่าจะบานละ คืนนี้น่าจะบานละ คราวที่แล้วออก ปีที่แล้วออกสองช่อ ได้หวยสองตัวสองใบ อะไรอะ หวย เลขอะไรนะ หก หกศูนย์หรือว่าหกหนึ่งนี่แหละ โอ้ สองใบ ภารกิจวันนี้ ตรงเนี้ยกวาดง่าย มันมีแต่ที่ปลิวมาแล้วเรียบร้อยแล้ว แห้งแล้วอะ แต่ตรงนู้นอะ ไอ้ที่มันมีแบบน้ำหวานอะ ดอกไม้อะ เกสรอะ มันร่วงมาน่ะ รู้สึกว่าม่วงจะชิดหลังคาแล้ว ทีแรกเว้นห่างแสดงว่าไอ้กิ่งพวกนี้หนักขึ้น มันทำให้ขอบต้นมะม่วงอะชิดหลังคาแล้ว ไม่รู้จะต้องทำยังไง ต้องทอนออกเยอะๆหรือเปล่าไม่รู้ พอทอนออกหลังคาร้อน เสียงไอ้ฮือ ร้องฮือฮือ อุ้ย อุ้ย ตายแล้ว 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 ตอนลง ลงได้ เออ ยิ่งลมพัดอะทำให้หลังคาพัง โหย น้ำ อ่า พอละ เกินเอื้อมละ ตอนนี้ก็ดูเขาทำงาน และแอบดูเขา นะ ค่ะ วันนี้วันอาทิตย์ แอบ อืม ไป จบภารกิจ ไป แค่นี้ก่อน จบภารกิจ มะม่วง เปรี้ยวๆฉ่ำๆ ไป บายบาย ลานพักใจสะอาดแล้ว กวาดซะหน่อย